สวัสดีจ้า ถ่ายให้เบิ่งไอ้เบี้ยบักพริกเนาะจ้ะ เบี้ยบักพริกเมืองนอก เบี้ยบักพริกนี่อันนี้น้องลิ้นเพิ่นให้มาพี่น้อยมาปลูกเด้ให้มาจากไอ้ ประเทศอังกฤษเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเห็นอันผู้อื่นเขาเพาะมันคือจั่งต้นยาวต้นงาม ของพี่น้อยคือต้นจ่อยๆน้อยๆแต่จ้ะ สิได้กินบ่นี่ แง่งเสาแง่งแลงอยู่จ้า ถนอมมาปานนี้หยังวะรถ นี่เด้อลิ้นเอ้ยพริกของลิ้นนั่นแหละ ขึ้นมาได้ซ้ำนี้ พี่น้อยก็เอามาแยกใส่กระถางไว้นี่แหละ นี่ก็บักพริก อันแต่ว่าแยกใส่กระถางแล้วก็จังต้นเขาก็จังไอ้ คือจังให้มันเจริญเติบโตดีนะ แต่ก็มาค่อยลุ้นกันเนาะจ้ะ ปีนี้ปลูกบักพริกหลายอยู่ นี่ก็อีกเนาะ ปีนี้ไอ้เน้นพริกจ้ะ บะเขือคือสิบ่คือดอกบะเขือนะนะบะเขือ แต่ว่าบักพริกกันทรงงามอยู่แยกออกมาแล้วทรงงามอยู่จ้ะ ก็จังมาลุ้นกันเนาะว่า ปีนี้สิได้กินพริกบ่ อากาศก็เริ่มดี มาเรื่อยๆจ้ะ นี่ก็เป็นตำลึงกับมะระ ที่ปลูกเอาไว้ในบ้านเอาของมาไว้ในบ้าน ก็ยังงามอยู่อันเด็ดใบแก่เขาออกเขากันนั่น ส่งแตกใบขึ้นมาใหม่ แตกใบโป่งใบแล้วก็อันแทงยอดออกมาใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ มะระก็ติดหน่วยหลายอยู่จ้ะ ก็อัปเดตให้เบิ่งหลายเที่ยแล้วเนาะอันนี้ก็คือสิเบื่อๆกันแล้วล่ะจ้ะ ทนเบิ่งไปก่อนเด้อนี่เห็นบ่มะระพี่น้อยเห็นบ่นะนะหน่วยมันนะ เนี่ย ติดหน่วยอยู่จ้ะติดแล้วมันก็หล่น อัปเดตผักในบ้านจ้ะ ปีนี้ผู้ใดปลูกอิหยังแหน่ก็อัปเดตให้กันเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้ะพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า